بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับพี่น้อง ตอนนี้เรามาอยู่ที่ข้างหน้าห้างไอเชียนมอลล์นะครับห้างวากัฟ แห่งแรกนะครับของพื้นที่ภาคใต้ของเรานะครับอัลฮัมดุลิลลาห์ พี่น้องครับ มาเจอกับผมอีกแล้วครับว่าครั้งนี้เราคงจะได้มา บอกกล่าวให้พี่น้องนะครับได้รับทราบ ในส่วนของรายการ วากัฟอิสติสมารีนะครับวากัฟเพื่อการลงทุนนะครับซึ่งจะพบกับพี่น้องในทุกๆสิ้นเดือนของทุกๆเดือนนะครับซึ่ง เราจะระดม เพื่อการวากัฟเพื่อการลงทุนนะครับแน่นอนที่สุดนะครับวากัฟเพื่อการลงทุนนั้นเป็นอีกหนึ่งนะครับ การงานนะครับที่เราสามารถจะมีส่วนร่วมในการที่จะเป็นผู้ที่บริจาคนะครับบริจาคไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและแน่นอนที่สุดนะครับวากัฟอิสมารีนั้นเป็นการวากัฟที่ยังประโยชน์นะครับให้กับผู้ที่ได้ทำการวากัฟและยังประโยชน์ให้กับสังคมนะครับโดยรวมอีกด้วยนะครับทั้งนี้การวากัฟอิสมารีนั้นเป็นการวากัฟ ในขณะที่ทรัพย์สินเดิมยังคงมีอยู่แล้วเราก็จะนำผลกำไรนะครับผลที่ได้จากการ ลงทุนนะครับในกิจการต่างๆที่ทางคณะกรรมการบริหาร ของวากัฟนะครับไมตุสสลามเนี่ยจะ เห็นชอบในการที่จะนำไปลงทุนแน่นอนที่สุดครับการลงทุนนั้นย่อมมีความเสี่ยงแต่การลงทุนสำหรับวากัฟอิสมารีของเรานั้นเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำนะครับเน้นในการที่จะได้ผลกำไรนะครับเพื่อที่จะทำให้ เงิน ในส่วนของวากัฟได้งอกเงยขึ้นมาแล้วก็เพิ่มพูนไปอย่างไม่รู้จบนะครับ แล้วก็เราขอเชิญชวนให้พี่น้องได้มีส่วนร่วมนะครับในโครงการของเราวากัฟอิสมารีซึ่งเราจะจัดให้มีในทุกๆสิ้นเดือนครับพี่น้องและแน่นอนที่สุดเรายังเหลือเวลาก่อนถึงจะเดือนก่อนจะถึงเดือนรอมฎอนอันประเสริฐนี้นะครับในช่วง เดือนเมษายนที่จะถึงนี้นะครับอินชาอัลลอฮฺตะอาลานะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องจะมาอยู่ร่วมกับเราเป็นส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ให้วากัฟนั้นได้ดูแลหัวใจของพี่น้องทุกท่านครับวากัฟอิติสมารีทุกๆสิ้นเดือนนะครับแล้วพบกันทางตาวุนเรดิโอตาวุนทีวีแล้วก็เครือข่ายทีวีของพวกเราตลอดระยะเวลาที่เราจะจัดดำเนินรายการนะครับขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับวากัฟอิติสมารี วากัฟเพื่อการลงทุนขอให้พี่น้องได้มีส่วนกับเราแม้จะเป็นเพียงเล็กน้อยแม้จะเป็นการบอกต่อแม้จะเป็นนะครับการหยิบยื่นนะครับความดีความดีที่ไม่สิ้นสุดนะครับถือว่าเป็นการทำการบริจาคทานนะครับเป็นซะดะกอฮ์ญาริยะห์เป็นซะดะกอฮ์ที่มีผลบุญที่หลั่งรินนะครับไหลรินนะครับไม่ขาดสายจนถึงวันกิยามะห์นะครับ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องอีกครั้งหนึ่งครับวากัฟอิสมารีวากัฟเพื่อการลงทุนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ร่วมวากัฟได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ หก ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง มูลนิธิมะดีนะตุสสลาม